ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นช่วงที่มีการใช้คำว่าซุปตากันอย่างแพร่หลาย จนดูเหมือนกับว่า อืมเกรผู้ที่ถูกเรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์อาจเป็นได้ทั้งนักแสดง นักกีฬา นักดนตรี หรือผู้มีชื่อเสียงในสื่อด้านอื่นๆ สวัสดีค่ะ รายการภาษาไทยร่วมสมัยวันนี้ ขอเสนอคำว่าซุปตาร์ ซุปตาร์เป็นคำนามย่อมาจากคำว่าซุปเปอร์สตาร์ใช้เรียกบุคคลที่มีชื่อเสียงโดดเด่นสะดุดตา อาจเป็นบุคคลที่มีความสามารถโดดเด่น หรือประสบความสำเร็จอย่างมาก ผู้ที่ถูกเรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์อาจเป็นได้ทั้งนักแสดง นักกีฬา นักดนตรี หรือผู้มีชื่อเสียงในสื่อด้านอื่นๆ คำว่าซุปตาร์สะกดดังนี้นะคะ ซอโซ่ สระอุ ปอปลา ตอเต่า สระอา บางก็มีรอเรือการัน บางคนก็ไม่มีรอเรือการันค่ะ ตัวอย่างประโยคในการนำไปใช้นะคะ เช่น เขาเป็นถึงซุปตาร์แต่เขาไม่หยิ่งเลย หรือเพิ่งจะเข้าวงการได้ สามสี่ ชั่วโมง ก็ทำตัวเป็นซุปตาร์ซะละ ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นช่วงที่มีการใช้คำว่าซุปตาร์กันอย่างแพร่หลาย จนดูเหมือนกับว่า อืมเกรเรียกได้ว่าใครๆก็เป็นซุปตาร์กันไปซะหมด